แม่กุ้งกับดีไซน์จะไปตามหาไอติม Viennetta กัน นี่แบบนี้เลยหูน่ากินมาก
เฮ้ย อันนี้ออกใหม่ สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนน้องดีไซน์นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ดีไซน์สอบวันที่2ใช่ไหมคะนี่แม่กุ้งมารับดีไซน์ที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้นะ ตอนที่แม่กุ้งอยู่บ้านอะแม่กุ้งเจอใน Facebook นะคะ ทุกคนวอเขาออกไอติมรุ่นใหม่
ใช่แล้ว
ชื่อว่า Viennetta นะ คือน่ากินมาก นี่เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูค่ะ นี่แบบนี้เลยหูน่ากินมาก แล้วก็เมื่อกี้นะแม่เปิดรูปให้ดีไซน์ดูใช่ไหมดีไซน์อยากกินไหม
อยากกินมาก
น่ากินมากเลยเนาะ
ใช่
ใช่และภารกิจของเราวันนี้นะคะ ทุกคนแม่กุ้งกับดีไซน์จะไปตามหาไอติม Viennetta กัน
ที่เซเว่น
เซเว่นหลาย ๆ ที่เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะตามหาไปเรื่อย ๆ นะคะ ทุกคนมาเอาใจช่วยเราสองคนด้วยนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้กิน
ใช่
Viennetta หรือเปล่านะ โอเคไหม
ใช่ ตอนนั้นเราหาลูกบอกว่าได้ยังไม่เจอเลย
ก็ยังไม่ได้เลยใช่ไหม
มีแต่กรุงเทพ
ใช่ ตอนนี้เราจะมาตามหาไอติมกันอีกแล้วนะ ไป เดี๋ยวเราเริ่มที่แรกเซเว่นหน้าโรงเรียนดีไซน์เลยเนาะ
ใกล้ๆ
ใช่ ใกล้ๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีไหมไปเล
ไปเลย
ย
ไม่
มีไหมมีไหม มีแต่อะไรอันนู้นอะ
ทุกคนอันนี้ก็ออกใหม่นะ
ไม่มี ไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็ออกใหม่ แต่ว่าวันนี้เราจะตามหา Viennetta ก่อนนะ
ใช่ใช่
ปะ
ไม่ใช่กันนะ
ที่แรกไม่มี ไปที่ที่สองกัน เปิดสิ
น้อยไม่มีอ่ะเฮ้ย อันนี้ออกใหม่
อ้าว รสอะไรอ่ะ
รสไข่เค็ม
ไข่เค็มหนูไม่กินแน่ๆ เฮ้ย เราเจอคิดแคท เฮ้ย มาตามหา Viennetta เจอแต่อย่างอื่นเต็มไปหมดเลยทุกคน ไม่มี Viennetta เซเว่นที่3มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีไหม
ใช่แล้ว
จากรถ
ไม่มี
มีแต่โอวัลติน มีอะไรอีก เมื่อกี้ไงแดงมันเอ้ยมะนาว บัวนี้มีโมจิเต็มเลยลูก นี่ โมจิไข่เค็มเต็มเลย ไม่มีเซเว่นที่3ก็ยังไม่มี ตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมด3เซเว่นแล้วนะคะทุกคน แต่เราก็ยังหาไม่เจอเลยนะ
ยังไม่มี
ไปเซเว่นที่4กัน ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ไปเลย เซเว่นที่4ค่ะ นี่ ดูดิ ดูดิ มีเปล่า ดูดิ ดูดิ มีเปล่า ดูดิ ดูดิ มีเปล่า ไม่มีแล้วมั้งเนี่ยฮะ อุ้ยแต่เจออันนี้อ่ะ ดีไซน์เจออันนี้ เคยเห็นไหม
สีชมพูอ่ะ
ใช่
ใหม่
Limited Edition เลยนะ
อันนี้ใหม่จริงอ่ะ
โอ้
ไม่มี
มีไหมคะ
อ๋อคิดแคทมันมาจากเน็ตเล่
อ๋อ คิดแคทเป็นของเนสเล่เหรอคะ มีไหมคะ สรุป มีแต่คิดแคทใช่ป่ะ นู่นเห็นไหมเห็นมีคิดแคทนู่นนู่นนู่นเซเว่นที่4แล้วก็ยังไม่มี
หรือว่าเราไปดู
เซเว่นที่5 กัน
ของเขาได้
ถึงแล้วเซเว่นที่5ค่ะ นี่ และตอนนี้ <laughs> ดีไซน์ก็นั่งรถจนง่วงนอนแล้วนะทุกคน มาเป็นกำลังใจให้แม่กุ้งกับดีไซน์ด้วยนะคะ ขอช่วยกันภาวนาขอให้เซเว่นนี้มีนะ ไปดูกันค่ะ
แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้กิน
<laughs> ไม่มีอีกแล้วทุกคน <laughs> ไปเถอะ เซเว่นที่6แล้ว ไปลุ้นกันว่าจะมีหรือเปล่านะคะทุกคน เปิดดิ เฮ้ย มีคิดแคท ไม่มีเหรอ
เจอบ่อยมาก
อ๋อ ไม่มีอีกแล้ว อันนั้นอะไร อันนั้นเก่าแล้ว ไม่มี ถ้ามีเขาต้องวางข้างบนเหรอ ก็ยังไม่มี 6แล้วนะ ไปเซเว่นที่7กันต่อ เซเว่นที่7ก็ไม่มีอีกแล้วทุกคน ตอนนี้ก็แวะแล้วทั้งหมด7เซเว่นนะคะทุกคนแต่ก็ยังหาอะไรนะ Viennetta ไม่เจอเลยนะ แล้วนี่ตอนนี้ดีไซน์สลบไปแล้วนะทุกคนดีไซน์แบตหมดหลับไปแล้วนะโอ้โหอ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจะแวะดูอีก3เซเว่นนะให้ครบ10เซเว่นนะคะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เราจะหาเจอหรือเปล่านะคะเอาใจช่วยแม่กุ้งกับดีไซน์ด้วยนะคะ ไปเลยเซเว่นที่8ค่ะ ไป ไม่มีอีกแล้วทุกคน ไม่มี มีโอวัลติน ต่อไปไปเซเว่นที่9กันค่ะ เซเว่นที่9แล้ว ไม่เจอ ไม่มี ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเซเว่นที่10แล้วนะคะทุกคนนี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะก็มาช่วยกันลุ้นนะภาวนาขอให้มีแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ดีไซน์ก็ แบตหมดนอนหลับไปแล้วนะคะปะเดี๋ยวเราไปดูข้างในเซเว่นกันค่ะทุกคนเอาใจช่วยแม่กุ้งด้วยนะคะขอให้มีเถอะ เฮ้ยมีไหมเอ่ย เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วทุกคนเราเจอแล้ว นี่นี่นี่เฮ้ยทุกคน เจอแล้วไม่น่าเชื่อ ในที่สุดเราก็เจอค่ะทุกคนนี่ว้าว ขอ เจอแล้วค่ะนี่ว้าวในที่สุดเราก็เจอทุกคนโอ้โห นี่เลยรู้สึกว่าเขาจะมีทั้งหมด3กล่อง4กล่องนะ ปะ เดี๋ยวเราเอาไป2กล่องเลยค่ะทุกคนไปจ่ายเงินกัน เฮ้ยดีใจอ่ะดีใจ เจอเซเว่นสุดท้ายเลยเฮ้ยทุกคนคือแบบแม่ดีใจมากอ่ะคือเมื่อกี้อยู่ในเซเว่นไม่กล้าพูดเสียงดังนะคะนี่ไม่น่าเชื่อโอ้โหเซเว่นสุดท้ายนะทุกคนเซเว่นที่10ในที่สุดเราก็หาเจอจนได้ค่ะทุกคนนี่แม่เอามา2กล่องเลยนะ เดี๋ยวเรามาปลุกดีไซน์กันก่อนดีไซน์ดีไซน์จ๋า ดีไซน์แม่เจอแล้วดีไซน์ดีไซน์แม่หาเจอแล้วดีไซน์ดีไซน์ลุกมาดูสิแม่หาเจอแล้วแม่เอามาตั้ง2กล่องเลยลูกนี่ดีไซน์นี่ดีไซน์เย็นเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเลย ไซน์จ๋าไซน์จ๋าแม่เจอแล้วลูกดีไซน์โอ้โห โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะดีไซน์เขาหลับอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวแม่ขอกลับบ้านพาดีไซน์ไปอาบน้ำก่อนนะคือตื่นเต้นมากอ่ะเดี๋ยวมาดูคลิปรีวิวแบบเต็มๆกันในคลิปต่อไปดีกว่านะคะคลิปนี้น่าจะยาวแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรา ตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคนโอ้โหเนี่ยคือมันเป็นไอเทม rare ไอเทมหายากมากนะคือ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะหาเจอตอนแรกกะว่าคงไม่ได้กินแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยกะว่าแบบเอ้ยรอให้เขาเลิกคิดกันก่อนก็คงจะได้กินเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะหาเจอนะคะทุกคนเด็กยุค 90 คิดว่าน่าจะรู้จักกันดีเพราะว่ามันเป็นไอเทม rare ตั้งแต่มันเป็นของยอดฮิตไอเทมฮิตตั้งแต่ยุค 90 แล้วนะก็คือตอนแม่เป็นเด็กนะคะทุกคนแล้วตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแม่จะให้ดีไซน์กินไอติมยุค 90 ของแม่นะไป เดี๋ยวมาดูคลิปรีวิวแบบเต็มๆได้ในคลิปต่อไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะแม่กุ้งกับน้องดีไซน์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย